แจ้งข่าวดี สิบ สิงหาคมนี้ยินดีด้วยคุณได้รับเงินเต็มๆค่ะ ผู้สูงอายุได้มากสุดถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเงินที่จะเข้าในเดือน สิบ สิงหาคมนั่นเองค่ะซึ่งผู้สูงอายุนี้ได้มากสุดเลยนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ แต่ก่อนไปรับชมว่ามีค่าอะไรบ้าง บุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะในการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสาร และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นตารางเงินเข้านะคะ ในวันที่ สิบ สิงหาคม หกห้า ค่ะ กลุ่ม สาม กลุ่มนี้นะคะ คือกลุ่มเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุผู้พิการนะคะ ในเดือนสิงหาคม หกห้า ผู้สูงอายุคือได้รับสูงสุดคนละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทกันเลยทีเดียวนะคะ กลุ่มแรกนะคะ คือเด็กแรกเกิดถึง หก ปีค่ะ จะได้รับคนละ หกร้อย บาทนะคะ ทุกเดือนเนาะ ทีนี้ ลูกบุ๋มเนี่ยจะถึงเดือนตุลาคมแล้ว เดือนสิงหาคมนี้บุ๋มจะได้เป็นเดือนสุดท้ายนะคะและเดือนตุลาคมบุ๋มจะไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคน และทุกคนจะต้องทำความเข้าใจนะแม่ๆนะ หลายๆคนสับสนนะคะว่าทำไมลูกเกิดเดือนลูกครบกำหนด หก ปีเดือนนี้แล้วตัวเองไม่ได้เงินเดือนนี้นะคะ คือทำความเข้าใจนะ เพราะว่าเดือนนี้มันครบ หก ขวบไง รัฐบาลก็เลยไม่ได้ให้แล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้รับเดือนสุดท้ายก็คือเดือนกรกฎาคมนั่นเองค่ะ ซึ่งบุ๋มเองก็เหมือนกันนะคะ ลูกครบ หก ปีเดือนตุลาคม เดือนตุลาบุ๋มไม่ได้แล้วนะ บุ๋มจะได้เดือนสุดท้ายก็คือเดือนสิงหาคมนั่นเองนะคะ หกร้อย บาทค่ะ ต่อมาค่ะ ผู้พิการนะคะ ที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจะได้รับคนละ แปดร้อย นะคะ ผู้พิการที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ จะได้รับ หนึ่งพัน บาทเข้าบัญชีนะคะ กดได้เนาะ ทีนี้ในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ก็จะได้รับเช่นเดิมค่ะ ตามขั้นบันไดเลยนะคะ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทค่ะทีนี้นะคะ จะได้เพิ่มมาก็คือเป็นเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุค่ะ ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม หกห้า ค่ะ ได้รับเพิ่มอีกนะคะ คือ หนึ่งร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ ก็แสดงความยินดีกับผู้สูงอายุนะคะ เฉลี่ยแล้วจะตกคนละ สูงสุดนะคะ คนละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทสำหรับผู้สูงอายุนั่นเองนะคะ ยินดีด้วยกับกลุ่มนี้นะคะ ได้รับความช่วยเหลือแบบเต็มที่เลยนะใครได้เงินแล้วบ้างในเดือนกรกฎาคม สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาสำหรับผู้สูงอายุนะ คอมเมนต์รายงานตัวกันหน่อยนะคะ และมีบางคนนะคะที่มีปัญหาว่าเงินไม่เข้านู่นนี่นั่นนะคะ ให้ไปเช็คนะคะ ว่าบัญชีหรือว่าบัตร เอ ที เอ็ม ของท่านนั้นมีปัญหาหรือเปล่านะคะ แล้วก็ในส่วนของผู้สูงอายุที่ได้รับเป็นเงินสดของทุกเดือนนะคะ แล้วก็ให้รอนะว่าทางอบท.เขาจะแจ้งว่าเงินจะเข้าในเดือนไหนนะคะ เขาจะเอาเงินมาให้เดือนไหนนะคะ ในส่วนของใครที่ได้รับเงินสดจากอบต.
ผู้ใหญ่บ้านนั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้านะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมบุ๋มจะรีบนำมาแจ้งนะคะสำหรับใครที่มีคำถามหรือว่าสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องใด ข้อมูลส่วนไหนสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ใครดูคลิปนี้นะคะ บุ๋มก็ฝากคนละหนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์แล้วก็ เป็นข้อมูลให้กับทุกท่านที่ยังไม่ได้รับทราบได้รับทราบโดยทั่วกันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้มาด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ